ถ้าเราทำเล็กๆน้อยๆให้ทานอย่างนี้นะนี่นะ เกิดชาติใดภพใดก็ยากอะไรเงิน มีแต่คนเอามาให้ ก็จะทำทุกวันนะเนาะ
ครับผม
ในวันนี้ก็แจกไง ทำไม เนี่ยผู้บันทึกหลวงปู่
ครับ
เป็นเงินเท่าไหร่กี่โรงพยาบาล
79 โรงพยาบาล ทั่วทั้งหมดทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็เขตนครราชสีมานี่นิดๆหน่อยๆที่ติดเขตอำเภอบริจาคปัจจัยไปทั้งหมดก็รวมๆทั้งช่วยสร้างวัดด้วยแล้วก็แจกญาติโยมที่มาทำบุญด้วย ก็เป็นปัจจัยทั้งหมด 1,784,000 กว่าบาทครับ
แจกถึงนักเรียนเลย
แจกนักเรียนด้วย
<laughs>
สาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ฟ้าเมืองน้ำมูลไหล ไหลไปวังวังไม่กลับหลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นสายตา รักเราวันเข้าพรรษาเดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้ว ใจคนเลยสาวเมืองบัวบานน้อง คนดูแล
บ้านนู่นน่ะดับบ้าน วันนี้โดนปลุกตั้งแต่ตี 4นอนเหมือนไม่ได้นอนเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ ได้มางานบวชในรูปแบบชาวบ้านจริงๆนะ ประเพณีค่อนข้าง แปลกใหม่สำหรับผม เพราะว่าไม่เคยเห็นประเพณีงานบวช ที่เป็นแบบเนี้ย
เมื่อวานนี่ผมมาล้างรถก็ยังจัก
ปูนเบิดนี่ ปูนเต็มบ่หรอ
อืม
เฮ้ย
ว่ามีอะไรล่ะ
ไม่ก็ไม่ต้องเฮ็ด
ใส่รองเท้าเข้าไปเลยพี่บอย เยอะ ยังไม่สุก
อ๋อยังไม่สุกใช่ไหม
ถ้าสุกมันต้อง
แบบปุ๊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 บขึ้นมา
ไอร้อนมันขึ้น
อ๋อแล้วเวลามูลเขามูลยังไงพี่กล้วยบอก มูลคืออะไร
ทำแบบ ทำเป็นเขาเรียกอะไรวะ ที่ใส่น้ำตาลใส่กะทิใส่มะพร้าว ให้ข้าวมันหอมหวาน
อ๋อเขาเรียกมูลเหรอ
ใช่
แม่หวานหวานเขาดูยังไงอ่ะ
มันร้านกับเบิ้งสีมันที่ลูก ดูสีมัน สีมันต่างกัน
เอาสีดำๆเหรอ
ก็บ่ดำแล้วกับสี เหลืองเข้มนะ
อ๋อ
มันสีออกขาวๆเป็นหมดมัน
เขาบอกว่าหวานทุกลูก
ผู้ขายเขาก็ว่าหวานทุกลูกแล้วเนาะคนขายเขาก็ว่าหวานทุกลูก
หวานทุกลูก
ขาวเลย เอาไปกินกับแจว
เอ้ยอย่าขึ้นสูงนะ ไม่ต้องขึ้นสูงมาก
Rewind that scene, it's my favorite. See your reflection on the screen. Cooking dinner, wrapping presents. Feel like the family's on TV. Merry Christmas to your mom and pop. Remember that night?
ขับรถมาหน้าชาหมดแล้ว
ขับรถมาประมาณกี่กิโลนะ
20 กิโล
เพื่อมากิน KFC ไม่ใช่สิเพื่อมาซื้อ KFC ให้เด็กๆเด็กๆต้องภูมิใจนะ
ซื้อ KFC ให้เด็กๆร้อนก็ร้อนนะเด็กๆโตขึ้นให้เป็นเด็กดีด้วยนะ
เออ โตไปต้องเป็นเด็กดีนะ พี่กล้วยกับพี่บอยเหนื่อยมากๆเลย
ใช่
ดูดีจะแบกกลับกันยังไงเนี่ย
คนนั่งใจลอยคนคอยใจจะขาด
<laughs> โอเคไปกัน
Cat or dog. May peace be still and fill your cup. 'Cause you're coming over this Christmas. 'Cause we're staying home.
จำพี่บอยได้ไหม จำได้เหรอ
ทำมือของ
จำได้เหรอจำได้ไหม จำได้ไหม คนนู้นน่ะคนนู้นไปไหนแล้ว
เราคิดได้ก่อน
มานี่เร็ว
99 ปี
ถึงพ่อลอยเลย
กินข้าวยัง
กินข้าวแข็ง
ตรงนี้ขนมอยู่อะค่ะ
กัน
มีขนมอยู่
พี่นายอะครับพี่นาย
เด้
อ๋อ อร่อยไหม ชอบกินกุ้งหรือว่าชอบกินไก่มากกว่า กุ้ง เอากุ้งเหรอ เอาชอบกินกุ้งเหรอ อ๋อนึกว่ากินเบื่อแล้ว มาทุกรอบก็ซื้อแต่กุ้งให้กิน งั้นรอบหน้าเอากุ้งหรือเอาไก่
เอากุ้ง
รอบหน้า
เขินก่อน
ไหนเด็กหญิงพลอยไพลินยกมือหน่อยอีกคน เดี๋ยวดูที่ว่าใครจะได้รางวัล ได้
ได้รางวัล
3.79 เก่งสุดๆอีกคนหนึ่ง เด็กหญิงอะไรวันนี้
พลอยบุษรา
ไหนอยู่ตรงไหนแล้ว ไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอเด็กหญิงพลอยบุษรายกมือ อ๋อ กี่ขวบแล้วอายุ 9 ขวบแล้วไหนมาดูซิว่าเรียนเก่งหรือเปล่า ภาษาไทยได้4คณิตศาสตร์ได้4 2 บวก 2เป็น
4
เออ
8 บวก 9เป็น
7
ฮะ
17
โอ้ผ่าน วิทยาศาสตร์ได้4สังคมศึกษาได้4ประวัติศาสตร์ได้4สุขภละได้4ศิลปะได้4โอ้ ชอบเลข4นะ มีแต่เลข4เลยนะการงานอาชีพ4ภาษาต่างประเทศ ได้อะไร
4
ไหนขอภาษาอังกฤษสักคำสิ ฮะ ไหนภาษาอังกฤษคำหนึ่งสิ
แมวภาษาฮะ
หมาล่ะ
ดับ
โอเคเอาไป4เลย โอ้นี่เกรดเฉลี่ย 4.00 เหรอ
เออสุดยอด
ไหนมานี้ก่อนมาจับมือพี่บอยก่อนเราพูดว่าเด็กหญิงพลอยไพลิน
เด็กหญิงพลอยไพลิน
ได้เกรดเฉลี่ย
ได้เกรดเฉลี่ย
เท่าไหร่พูดไป
3.79
โอ้ยเอามา
เกิน
ไหนอีกคนนึง
อีกคนนึง
อยู่ไหน
อยู่ก็ได้รางวัล
เอาจับมือก่อน ไม่ชื่ออะไร
พลอยเวสลา
ชื่ออะไรนะคะ
พลอยเวสลาลามา
ได้เกรดเฉลี่ยอะไร
4.00
โอ้ ได้มากกว่าเพื่อนอีกอ่ะ เอาไป200เลย
บุญกุศลนี่เป็นเครื่องส่งเสริมจิตใจ ของพวกเรา อย่างอื่นๆไม่มี ฟังดูที่พระพุทธเจ้า สอนโลกนี่สอนไม่ได้เอา สอนให้พวกเรา นำสัตว์ออกจากกองทุกข์ ใครขี้เกียจก็ให้ขยันหมั่นเพียรนะ กิเลสตัวไหนนำสัตว์ออกจากกองทุกข์ มีแต่ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกโศ กากันหมดทั่วโลกทั่วดินแดน ใครฟังเสียงพระพุทธเจ้าหลวงปู่ชาท่านว่า ใครบ่เชื่อพระพุทธเจ้าทุกข์โลด คนล่วงทุกข์ด้วยเพราะความเพียรเพียรทุกวันทุกวันเราก็จะมีความสุขความสมหวัง โดยทั่วกันจบเพียงแค่นี้พอ
เนี่ยกล้วยก็ไปบังแม่อีกแล้ว
ยังไม่ทายบอยเอาหลีกล่อง
เขาที่
กล่องนี้
ก็บังแม่อีกแล้ว โอ้
เก็บมาได้ยาเลย
ผ้าเยอะมาก
ผ้าใครที่เยอะอะ
ผ้าพี่บอย
ผ้าพี่3ชิ้นเอง
ผ้าพี่ทั้งหมดแหละ นี่ก็กางเกงพี่ ไม่รู้ใส่อะไรตัวใหญ่ขนาดนั้น
อันนี้กางเกงกล้วย
อันนี้กางเกงพี่
อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีนะ
กางเกงพี่บอย นี่ก็เสื้อพี่บอยทั้งหมด
ไม้อะไรเหรอพ่อ
ฮะ
ไม้อะไรครับ
ก็ทำงานทุกวันนั้นก็ ตัดไม้ยูคาเนี่ย
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสนี่
แต่ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้ผิดมันเป็นพืชเศรษฐกิจก็จะปลูกกัน
อ๋อเขาจะปลูกกันแล้วก็
เหมาซื้อไปส่งโรงสีใหญ่ก็สีก็ใส่ เขาก็ส่งออกนู่นแหละจีนหมดเลย
อ๋อแล้วก็เขาจ้างพ่อไปตัดก่อนแล้วก็เขาก็เอาไปส่งออกต่างประเทศอีกทีนึง มันเอาไปทำอะไรได้อะพ่อ
จ้างก็ไปเหมา ไปหาเหมาเอง
มันเอาไปทำอะไร
หลายอย่างทำไม้อาจทำเชื้อเพลิงทำอะไรไม่รู้เหมือนกันส่งออกจีนนะ
โอ้ส่งออกจีนด้วย
ก็ไปทำไปเหมาบางทีก็จ้างเขาไปวันละ500บางทีก็ได้ก็เท่ากับเขาแหละ <laughs> หักค่ารถค่าน้ำมันค่าก็ได้เท่ากับ ทำงานวันละ500
ชีวิตเราสั้นนะ งั้นเราจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราเงินทองเหรอ เงินทองพอตายก็ต้องยกให้คนอื่น ชื่อเสียงเดี๋ยวคนเขาก็ลืม ครอบครัวเรา เดี๋ยวมันก็ไปเป็นครอบครัวคนอื่น มีลูกนะลูกอยู่ในครอบครัวเราวันหนึ่งมันก็ไปมีครอบครัวของมันไม่ได้อยู่ในครอบครัวเรา เนี่ยทุกอย่างในโลกนะ ไม่ใช่ของควรค่าที่จะยึดถือเลย เนี่ยเตือนตัวเองนะชีวิตนี้สั้นนักนะ ต้องแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารที่แท้จริงให้ชีวิตเราให้ได้คือธรรมะ